เอาลุธุรกิจล่าสุด
โอ้ยขอบคุณครับ ได้เหรอฝากได้เหรอฮะ
ได้ เป็นมายังไงถึงไปทำมา โอ้
อ๋อคือจริงๆคือตอนนี้ทำร้านบะหมี่เป็นแบบกล่องพร้อมกินครับผม
เออ
เออคือคือจริงๆอ่ะเริ่มจากผมมีเพื่อนเป็นเชฟแล้วแบบผมอะอยากให้เขามาช่วยคือผมอะอยากทำอาหารของแม่
อ่ะ
อาหารที่แม่ทำให้ผมกินบ่อยๆอ่ะ ขาย อะไรเงี้ยเลยเลยชวนเลยคุยกับคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบ ให้มาดูแบบให้มาดูสูตรมาดูเขาเรียกว่าเบื้องหลังบ้านให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้เรื่องไงแต่คุยไปคุยมาก็เลยแบบเอ้ยทำบะหมี่ขายกัน
เรื่องราว
เออทำบะหมี่กันเพราะเพราะผมอะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากอยู่แล้ว ก็เลยถ้าสังเกตได้ในรายการจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบแทบทุกแทบทุกอี
ใช่
พี อะไรเงี้ยเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากอยู่แล้วแล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้ในตลาดมันจะเป็นแบบเส้นหมี่แต่เราอะชอบกินบะหมี่
มีคลุก
เส้นสีเหลืองก็เลยทำเป็นบะหมี่เป็นบะหมี่ที่มันสะดวกพร้อมทานออกมาครับผม
เป็นบะหมี่แบบไหน
ก็คือจะมีสองเส้นครับผมจะมีเส้นเส้นบะหมี่เป๊าะซึ่งหากินยากเป็นเส้นแบนกับบะหมี่เส้นกลมธรรมดาแล้วก็จะคลุกกับ หมูสับหมูชิ้นหมูเด้งแล้วก็ซอสสูตรของร้านอืมอะไรเงี้ยก็โปรตีนสูงด้วยสำหรับใครที่ดูแลสุขภาพ
เหรอ
คือคือคือไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอาหาร healthy แต่แค่มันโปรตีนสูงเฉยๆ
อ๋อสูตรนี้ไปได้มายังไง
ก็คือก็คือเป็นสูตรที่คิดกันเองกับเชฟครับผมกับเพื่อนๆ
ลงทุนเยอะไหมเนี่ย
อืม ไม่เยอะครับผมเพราะว่ามันด้วยความที่เราพูดตรงแล้วมันก็มันเป็น
แบรนด์เนี้ย
Delivery เราไม่ได้มีหน้าร้านมันไม่ได้ต้องลงทุน มันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรใหญ่โตอะไรเงี้ยครับมันแถมแถมเราทำ Delivery เราเองก็สามารถทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันได้อืม
เราเป็นแฟนถามฝากถามต้องกดยังไงถึงจะได้กิน
ก็เอ่อขอโทษด้วยช่วงนี้คือไม่อันนี้มัน
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พร้อมพร้อมขายพร้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษด้วยคือช่วงนี้อาจจะอาจจะยากนิดนึง
เล่นเล่นตัวเหรอคะ
ไม่ได้เป็นตัวเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเพิ่งเปิดมาประมาณเราเราเพิ่งเราเพิ่งเปิดมาประมาณเอ่ออาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆแล้ว แล้วเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้คาดเราไม่ได้คาดหวังว่า
มันจะตอบรับดีขนาด
มันจะผลตอบรับดีขนาดนี้ตอนนี้ก็กำลังเร่งขยายการผลิตอยู่ครับผมคือตอนเนี้ย วีคแรกอ่ะเราตั้งใจคิดว่าวันละหนึ่งร้อยกล่อง แต่ว่าพอมันพอมันวีคแรกมันหมดเร็วมากพอมาวีคที่สองเนี่ยก็เลยขยายเป็นสองร้อย สองร้อยอะไรเงี้ยฮะ มันก็ยังมันก็ยังหมดเร็วอยู่
เออได้ได้ข่าวว่าทีมงานมีน้อยเหรอคะ
เออ ฮะ
ทีมงานมีน้อยเหรอคะ
ก็ต้องมันทุกอย่างมัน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 เร็วเกินที่เราจะขยาย
โอ้โห
คือคือเราเราก็ต้องทุกวันนี้ก็เลยต้องรีบรีบหาคนเพิ่มหาอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มีเทคนิคไหมคะ
อืม
ถ้าแบบถ้าจะต้องแบบสั่งให้ทานต้องเป็นยังไง
ก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ สิบเอ็ดโมงก็เข้าแอปกดเลย จริงๆคือตอนนี้มันเปิดร้านอ่ะผมมีแอปหลังบ้านใช่ไหมก็คือพอ สิบเอ็ดโมงปุ๊บมันเด้ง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 ก่อนเลย
เออยอดล่าสุดมันหมดภายในกี่นาที
ไม่เมื่อเมื่อกี้ใช่
ใช่
วันนี้เลยนะนาทีหนึ่ง
เนี่ย แล้วใครจะได้กิน
ไม่ได้กินแล้วนะ ตั้งนาฬิกาปลุกสิบเอ็ดโมงก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่ คือเราก็ต้องพูดไปก่อนคือมันแต่เมื่อเมื่อกี้หนึ่งนาทีหมดจริงๆแต่ว่าก็คือก็คือ
เออ
คืออนาคตมันจะง่ายขึ้นเพราะเราจะขยาย
เออ ขอโทษลูกค้าก่อนเลย
ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วย
เออ
แต่ว่ามันก็ ต้องก็ต้องรอก่อน
รอบหน้าคือเมื่อไหร่นะ
ไม่ไม่คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงตั้งนาฬิกาไปเล็กว่ามีโอกาส
รอบหน้าเปิดเมื่อไหร่นะ
ครับผม พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง
อ๋อ
เปิดทุกวันสิบเอ็ดโมง
ใครตื่นสาย
พรุ่งนี้ก็เพิ่มพรุ่งนี้ก็เพิ่มอืมครับผม เป็นคำถามที่เมื่อกี้เขาถามไปแล้ว
แรงมาก ก็ตอบ
ยอกยอกยอก
ก็ตอบพี่เขาไปสิ
เอ้ยเออ
เดี๋ยวจะเพิ่มขยายการลงทุนเพิ่มขึ้น
อ๋อโอเคโอเคตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มมันไม่ตอนเริ่มไม่ได้ลงเยอะเพราะว่ามันเป็น delivery แต่ว่าพอเราต้องขยายอ่ะมันก็ต้องเริ่มต้องใช้ใช้มันก็เริ่มต้องใช้ทุนทุนขยายเยอะ อ่าด้วยด้วยคนด้วยด้วยครัวด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องก็ต้องเริ่มลงทุนเพิ่ม
อ่ะ
อืม
คือเปิดเปิดธุรกิจเพราะว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือเปล่าคะ
อุ้ย
มันก็เป็นหนึ่งในการเอ่อปูทาง
เออ
สู่อนาคตอันสดใส
แปลว่าพวกลูกค้าที่สั่งนี่คือเป็น
เออ มีส่วนร่วมกับการ
เออมีส่วนร่วมกับสินสอดของบ้านคุณ
ขอคุณโบ
ก็เป็นไปได้
เฮ้ย
ไม่ต้องใส่ซองนะเราเราไม่ต้องใส่ซอง
งั้นพี่ซื้อบะหมี่พี่ไม่ใส่ซอง
แต่ว่าแขก
เออไม่ใส่ซองแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
เออ
เอออาหารในงานน่าจะเป็นบะหมี่
บะหมี่ อ่า
ไม่ไม่แต่คือตั้งใจ
ไม่ก็ก็
ทำธุรกิจเพราะว่านี่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่คือคือเราเราเองก็คือช่วงนี้เลยก็ยุ่งมากอยู่แล้วในวงการอ่ะเพราะว่าเราเองก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังตอนเนี้ยก็ยุ่งมากเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอเราโตแล้วอ่ะ เราเราเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเราใช้ชีวิต สบายไปหน่อยเราไม่เคยเราไม่เคยเราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบ ต้องต้องสมองคิดเยอะอะไรแค่เนี้ยแต่พอตอนนี้เราแบบ ได้แบบมาลงมือทำของกับมันเต็มๆจริงๆเนี่ยมันก็เราก็รู้สึกสนุกดีเราก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าพอเราได้ลงเอาจริงกับอะไรสักอย่างอะเราเองก็ทำได้ครับผม
แล้วทางโบเขาชื่นใจ
เขาก็บอกว่าเก่งมากเก่งเขาก็ชมเขาก็แบบเขาก็แบบให้กำลังใจด้วยเพราะเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือนอกจากถ่ายใช่ไหมนอกจากถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรพวกเนี้ยเราก็จะวุ่นอยู่กับมือถือคุยคุยตามงานตามนู่นตามนี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยจะวุ่นวุ่นนิดนึงเขาก็แบบเขาก็อยู่ข้างๆแหละว่าก็ก็ก็สู้ๆแบบเก่งมากอะไรเงี้ย
เขาทำตำแหน่งอะไร
โบครับ
ตำแหน่งอะไร
เป็นเออเป็นกำลังใจหลักครับผม
จ่ายเงินไหมจ่ายเงินไหม
โอ้
นึกว่าเตรียมเป็นแบบ
กำลังใจ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียมเป็นเท่าแก่
เดี๋ยวนะ
แล้วอย่างนี้เขา
โบได้กินแบบรัดคิวเลยไหม
อะไรนะครับ
โบได้กินรัดคิวเลยไหมคะ
โบมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า
อ่ะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วย
ถูกถูกถูก
คือคิว
คือคิวหนึ่งก็ต้องเป็นแฟนอยู่แล้ว
มันมีคิวแรกอยู่แล้วไหมอ๋อเขาไม่ได้คิวแรกเขาคิวศูนย์
เออไม่เป็นเป็นคิวเออโบพอดีโบเป็น
หรือ
คิว คิว ซี
หรือว่าร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ฮะ
ร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ไม่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ชอบกินบะหมี่อะไรขนาดนั้น <laughs> นานๆกินทีเหมือนกัน
เออเอาอย่างนี้มีเวลาให้เขาหรอเพราะว่าแบบห่างไกลกันพอกลับมาอยู่ใกล้กันแต่แบบเอ้ยเราก็มัวเออมัวแต่
อ๋อ ก็ทำเออ
แต่ว่าก็คือ
ทำงานไง
ก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันเพราะว่าเราเราเองตอนอยู่ตอนอยู่ที่นู่นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกลับมาโบก็คือต้องลุยงานเหมือนกันเราเองก็ลุยงานเหมือนกันก็มีเวลาว่างก็ค่อยให้เวลาค่อยให้เวลาเจอกันแต่ว่าแค่ช่วงเนี้ยพอเจอกันผมเองก็แบบ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
อะไรอย่างงี้
เขางอนไหมเขางอนไหม
เขาไม่งอนเขาเข้าใจ
โดนวีนบ้างหรือยัง
ไม่โดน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 
มียังเสีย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 งสามมายังพี่เล็กอย่างเงี้ยมายัง
ยังยังยังเพราะเราบอกเขาเราบอกเขาว่าเออเดี๋ยวอนาคตนะถ้าเกิดมันไปได้ไกลนะหนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลยอะไรเงี้ย
โอ้
แล้ว
เออ
มึงดีเหรอ
เออ
แล้วมึงดีเหรอ
เออไม่มันไปได้ไกลนะเออเพราะว่าเรา
ซื้อของ เออ หนูอยากได้บ้านอยากได้รถอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออต้องขายได้สักวันละแสนกล่องนะ
ลวกลวกมันเลยใช่ไหมลวกมันเลยลวกเส้นมันเลย
ฮะ
วันละแสนกล่องปุ๊บยังไงไปขอเลย
ฮะโอ้ถ้าได้วันละแสนกล่องนะ
เออ
เออมา
พูดเลย
โอ้โ
พูดพูด
พูดเลย
ห
พูดเลย
เร็วๆพูดเลยพูดเลย
สักขีพยานเพียบ
พูดเลยถ้าได้แสนกล่องจะทำยังไง
เฮ้ยมันมันขนลุกเลยนะถ้ามันได้อะ
มันได้จริงนะ
ผมสาธุก่อนตอนเนี้ย
วันละหรือว่า
แต่ว่า วันละ
วันละแสนกล่อง
อ๋อวันละ
นี่ขายทั่วโลกเหรอ
เอออย่าไป
ขายในประเทศไทยก็ได้แล้ว
เอออย่าไปนี่นะมันได้นะ
เออ เออ
ทำระบบหลังบ้านดี
ถ้าเกิด ต่อให้ไม่ถึงแสนน่ะ ผมก็อยากอยู่ดี
อยากแต่งกับเขาอะเนาะ
พูดดี
เอาเป็นว่าฝากด้วยครับผมเข้าไปติดตามได้ใน ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ Noods N O O D S T H ครับผมฝากด้วยครับผม
อ่าแล้ววันเกิดล่าสุดวันเกิดแฟนสาวเรา
ๆเกิดอ่ะ
ครับผม เขาให้สร้อยข้อมือ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะที่ใส่อยู่ป่ะ
ครับผม ใช่
เฮ้ย
ไหนดูซิ insert ซิ
โชว์โชว์โชว์
insert ซิ
เอ้ย
แสบโอ้โห
โอ้โห
วิบวับเลย
โอ้โห
มันไม่ใช่เราเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ฮะ
โอ๊ยจับหูหน่อยจับหูหน่อย
โอ้ยแสบเอาแบบเอาเอาเอาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ฝั่งนู้นเรียกค่ะฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้นเรียกมา
ปกติ เอ้ยปกติเราเราสายนี้เราแบบนี้เหรอเราแบบ
เราก็ใส่เราก็มี accessory ของเราบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ feel Gen Z
ใช่
เป็น accessory Gen Z
เออเพราะมันมีความวิบวับมีเพชร
เออ ใช่พอได้ปุ๊บก็เลยต้องไปไปทำหน้าเลยให้มันดูแบบเข้ากับ accessory ที่ได้มาซะหน่อยหยอกหยอก
หรอ
อันอันนี้มาที่เขาบอกว่าส่งมาส่งมาไม่ทันวันเกิดอันนี้หรือเปล่า
ใช่เสร็จไม่ทันอะไรเงี้ยครับผมสวยไหมสวยเนาะ
อ่ะโชว์นี่นะโชว์กล้ามนิดนึงโชว์กล้ามกล้ามยังไงนะกล้ามแน่น
มันเป็นเพชรค่ะเนี่ย
อ่า คราวที่แล้วมีสัมภาษณ์ผมบอกว่าไม่บอกหรอกว่าอะไร
ใช่
แล้วอันเนี้ย
ใช่
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีสัมภาษณ์
อ๋อเหรอ
เออไม่รู้จริงๆมางานวันนี้ผมแทบไม่รู้อะไรเลยนอกจากมาโปรโมทซีรีส์
เออ
เออ
เอา
ไม่รู้ว่าด้วยต้องมีสัมภาษณ์ผมก็เลยใส่มาไม่งั้นไม่ใส่มาหรอก
เออเราอยากอวดด้วยหรือเปล่า
เออ อ้าวมีไหมล่ะ
เออ แรงมาก แรงมาก
เขาอิจฉาเขาอิจฉา เขาอิจฉากันไปหมดแล้ว
หลายดอกอะนะวันนี้หลายดอก
กลับบ้านไปมีคนร้องไห้
แค่นี้เลยค่ะทุกคน
อืม ครับผม happy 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 ครับผม
หมายทางใจกับเรายังไงบ้าง
เขาเขา อย่าถามสิจำไม่ได้ โบโบมีบอกว่าแบบอันนี้มันคืออะไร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 เราเราไม่รู้ชื่อของมัน
อ๋อแต่เราลืม
อุ้ยเราลืมแหละ
เขาเขารู้
อุ้ย
อุ้ย
เอาคืนเหรออ๋อเอาคืนเหรอ อ๋อคืนเหรอมันเป็นชื่อหินไงชื่อพลอยอะไรอย่างงี้เราจำจำชื่อไม่ได้
อันนี้มันเป็นคู่ไหมเพราะว่าโบก็ใส่คู่ด้วยปะ
เป็นมีเอ่อโบทำไว้ก่อนแล้วมีคล้ายๆกันเฉยๆครับผมไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ ใช่ครับผมจำจำจำชื่อโบไม่ได้ก็แปลกแล้ว
หลายดอกแล้ว
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาอีก